สวัสดีครับ มาไลฟ์ <laughs> ใหม่อีกรอบนะครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดมีปัญหานะครับ เสียงไม่เข้านะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เสียงเข้าไหมครับ ถ้าได้ยินเสียงช่วยกด1มาหน่อยครับ โอเคนะครับ ไลฟ์สดแจ้งเตือนขึ้นแล้วนะครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลแบบไลฟ์สดกันนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ช่วยกดหมายเลข1กันหน่อยนะครับ หมายเลข1กันหน่อย โอเคครับ เสียงเข้านะครับผม เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้วันนี้มาดูกันแบบไลฟ์สดเลยนะครับ เนื่องจากผมทำข่าวไม่ทันนะครับ ตื่นไม่ไหวนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ ต้องช่วย ทาง ครอบครัวนะครับ ซื้อของนะครับ ช่วงตรุษจีนนะครับ โอเคนะครับ เสียงเข้าชัดเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมและมาฟังข่าวลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้ก็มีข่าวมานำเสนอให้เพื่อนๆทุกท่านได้ฟังกันทั้งหมดอยู่ 6 ข่าวด้วยกันนะครับ ข่าวแรกนะครับ เอาหัวข้อก่อนเลยนะครับ ก็คือหงส์จับตามองซัลไลนะครับ ข่าวต่อมาก็เป็นฟิมปงอดพบฟอเรสต์นะครับ ข่าวต่อมาก็เป็นแม็กกาไม่ให้ค่าแมนยูสน ข่าวต่อมาก็เป็นโซโบไม่สนราชัน ข่าวต่อมาก็เป็นฟอเรสต์ชี้เสียเปรียบ และข่าวสุดท้ายประจำวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอให้เพื่อนๆทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ก็คือหวั่นอาถรรพ์3เยือนนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงนะครับ จะเริ่มรายงานข่าวลิเวอร์พูลกันนะครับเดี๋ยว โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลไปด้วยว่า ข้อมูลผิดพลาดไหมนะครับ โอเค ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะครับ ที่เอามาทำนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ โอเคครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลข่าวแรกกันเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ ล่าสุดนะครับ เก๊กอีแวนนักข่าวสายหงส์จาก The Athletic ก็ได้ออกมารายงานว่า เจเรมี่ ฟิมปง แบ็คขวาวัย 25 ปีนะครับส่อแววจะต้องพักรักษาตัวต่อไปอีกอย่างน้อย 1 สัปดาห์นะครับ เนื่องจากยังอยู่ในช่วงท้ายของการฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาหนีบนะครับ โดยก่อนหน้านี้ฟิมปงนะครับได้พลาดการลงสนามช่วยทีมลิเวอร์พูลมาแล้ว 4 นัดติดต่อกันนะครับ และคาดว่า จะไม่มีชื่อในเกมที่จะต้องไปเยือน Nottingham Forest ในวันอาทิตย์นี้เวลา 3 ทุ่มนะครับตอนนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลค่อนข้างระมัดระวังอย่างมากในการส่งตัวฟิมปงกลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับเนื่องจากในฤดูกาลนี้ฟิมปงก็ประสบปัญหานะครับอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เสมอบ่อยครั้งมากๆเลยนะครับโดยก่อนหน้านี้เคยบาดเจ็บแฮมสตริงมาแล้ว2ครั้งด้วยกันนะครับก็เป็นอันว่าฟิมปงนะครับก็ยังคงไม่พร้อมลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่เจอกับ Nottingham Forest นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อมานะครับ ไปต่อที่ข่าวต่อมานะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆทุกท่านน่าจะทราบกันนะครับเมื่อช่วงเมื่อวานนะครับเจเรมี่ครอสนักข่าวจาก The Mirror นะครับก็ได้ออกมาอ้างว่าแมนยูกำลังพิจารณากันอยู่นะครับว่าจะซื้อตัวอเล็กซิสแม็กสเตอร์กองกลางลิเวอร์พูลคู่ปรับตลอดกาลมาร่วมทีมในอนาคตหรือไม่หลังเหล่าคณะผู้บริหารของแมนยูกำลังติดตามสถานการณ์ของแม็กลิสเตอร์อย่างใกล้ชิดนะครับแม้โอกาสที่แมนยูจะได้ตัวแม็กลิสเตอร์นั้นจะดูน้อยมากแต่เซอร์จิมแรดคลิฟอีกหนึ่งเจ้าของสโมสรแมนยูก็พร้อมเปิดกว้างทุกทางเลือกและสนใจเซ็นสัญญากับแม็กลิสเตอร์หากแม็กลิสเตอร์พร้อมย้ายก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับโรมาโน่นักข่าวคนขยันนะครับก็ได้ออกมานะครับอัปเดตข่าวเรื่องแม็กลิสเตอร์กับแมนยูเพิ่มเติมว่ายังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมทั้งนั้นนะครับและไม่มีอะไรคืบหน้านะครับแต่แมนยูจะเสริมกองกลางแน่นอนนะครับเพื่อทดแทนคาเซมิโร่แต่ต้องรอความชัดเจนเรื่องโควต้าไป UCL และผู้จัดการทีมก่อนนะครับล่าสุดนะครับคาร์ลอสแม็กลิสเตอร์พ่อของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ที่เป็นทั้งคุณพ่อและเอเย่นของแม็กกานะครับก็ได้ออกมาพูดผ่านสื่อเกี่ยวกับข่าวของลูกชายกับทีมแมนยูที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับโดยพ่อของแม็กกาได้ออกมาพูดไว้ว่าตอนนี้แม็กกากำลังโฟกัสและกำลังทุ่มเททุกอย่างให้กับการเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับและตอนนี้ทางแม็กกาก็กำลังรอพิจารณาข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากทางสโมสรลิเวอร์พูลอยู่ทุกคนจึงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะจัดการสถานการณ์เลื่อนสัญญาฉบับใหม่ของแม็กกาอย่างไรนะครับนี่ก็เป็นคำพูดล่าสุดของคาร์ลอสแม็กลิสเตอร์พ่อของแม็กกานะครับที่ยืนยันว่าไม่ขอให้ค่าข่าวแมนยูต้องการตัวลูกชายของเขาในเวลานี้นะครับส่วนตัวแล้วนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเมื่อวานนะครับผมก็มองว่าไม่มี เป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่แมนยูจะได้ตัวแม็กซ์เอลิสเตอร์ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือในอนาคตนะครับและแม็กกามีแนวโน้มนะครับที่จะย้ายไปเล่นในสเปนมากกว่าเล่นต่อที่ในประเทศอังกฤษนะครับถ้ากรณีแม็กกาอยากเลือกย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับก็เรียกได้ว่า ช่วงนี้นะครับแม็กสเตอร์ก็เป็นนักเตะลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคนนะครับที่กำลังพูดคุยเรื่องการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรอยู่นะครับก็มารอดูไปด้วยกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วแม็กกาจะอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปในอนาคตข้างหน้าหรือไม่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไปกันต่อที่ข่าวต่อมานะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อมานะครับล่าสุดนะครับวิกตอร์เปเรล่าผู้จัดการทีม Nottingham Forest คนใหม่อีกแล้วนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องที่น่าสนใจก่อนแข่งกับลิเวอร์พูลในช่วงวันอาทิตย์นี้ไว้ด้วยกันหลายเรื่องเลยนะครับเรื่องแรกนะครับเปเรล่ายอมรับว่าฤดูกาลนี้นะครับเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับนักเตะฟอเรสต์เพราะต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องวิธีการเล่นและเรื่องตัวผู้จัดการทีมที่เปลี่ยนไปมาหลายครั้งส่วนสาเหตุที่เขาตัดสินใจมาคุมทีมฟอเรสต์นะครับก็เป็นเพราะเขาเชื่อมั่นในศักยภาพของสโมสรและคุณภาพของนักเตะฟอเรสต์เขามั่นใจว่าฟอเรสต์จะรอดตกชั้นได้แน่นอนนะครับโดยเชื่อว่าจะสามารถเก็บแต้มและผลการแข่งขันที่ต้องการได้ใน 12 เกมที่เหลือนะครับ ส่วนเรื่องแผนการเล่นที่เขาจะใช้รับมือกับทีมลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้นั้นนะครับเปเรล่าเปิดเผยว่าเขาต้องการให้ลูกทีมทุกคนสู้กับทีมลิเวอร์พูลโดยปราศจากความกลัวนะครับต้องกล้าเล่นไม่กลัวความผิดพลาดและต้องเชื่อมั่นในตัวเองอย่างไรก็ตามนะครับเกมในวันอาทิตย์นี้ฟอเรสต์นะครับจะเสียเปรียบทีมลิเวอร์พูลแล้ว1เรื่องด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของเวลาพักนะครับเพราะฟอเรสต์ต้องแข่งกับทีมเฟเนบาเช่ในรายการยูโรปาลีกช่วงคืนวันพฤหัสบดีนี้นะครับทำให้ฟอเรสต์มีเวลาพักและเตรียมตัวก่อนแข่งกับลิเวอร์พูลน้อยกว่า3วันนะครับผม ตรงกันข้ามเลยนะครับกับลิเวอร์พูลนะครับที่ได้เวลาพักและมีเวลาเตรียมตัวถึง1สัปดาห์แบบเต็มๆนะครับก่อนแข่งกับฟอเรสต์ในวันอาทิตย์นี้ทั้งนี้นะครับฤดูกาลนี้ฟอเรสต์นะครับมีการเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมไปแล้วทั้งหมด4คนนะครับโดยปัจจุบันฟอเรสต์อยู่ในอันดับที่17ของตารางมี27คะแนนอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับและฟอเรสต์นะครับไม่ชนะทีมคู่แข่งในบ้านมา 5 นัดติดต่อกันแล้วในลีกตอนนี้นะครับก็มารอเชียร์และเอาใจช่วยทีมลิเวอร์พูลไปด้วยกันในวันอาทิตย์นี้นะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมก็ยังคงมองว่าเกมแข่งกับฟอเรสต์เป็นเกมที่ยากเสมอเหมือนเดิมอีก1เกมนะครับและชล็อตนะครับจะหาวิธีเล่นงานทีมฟอเรสต์ได้หรือไม่หากฟอเรสต์เลือกใช้วิธีตั้งรับลึกและรอสวนกลับเล่นงานลิเวอร์พูลนะครับก็มารอดูไปด้วยกันนะครับผม ไปต่อที่ข่าวต่อมานะครับ ล่าสุดนะครับ This is Anfield นะครับสื่อสายหงส์ชื่อดังที่เพื่อนทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของอาร์เน่อ ชล็อตนะครับกำลังจะต้องเผชิญกับบททดสอบสำคัญอีกครั้งเมื่อตารางการแข่งขันนะครับบีบให้ทีมลิเวอร์พูลต้องลงเล่นเป็นทีมเยือนติดต่อกันถึง3นัดนะครับภายในระยะเวลาไม่เกิน9วันในช่วงต้นเดือนมีนาคม 2026 นะครับ ทำให้ตารางการแข่งขันนะครับในช่วงนั้นนะครับออกมาดังนี้ครับ วันที่ 3 มีนาคมนะครับลิเวอร์พูลต้องไปเยือนวูฟในรายการพรีเมียร์ลีกต่อมาช่วงวันที่ 6 หรือ 7 มีนาคมลิเวอร์พูลก็ต้องแข่งกับวูฟเกมเยือนอีกครั้งในรายการ FA คัพรอบที่ 5 นะครับและช่วงวันที่ 10 หรือ 11 มีนาคมลิเวอร์พูลก็ต้องไปเยือนทีมคู่แข่งในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีกเลกแรกนะครับโดยทีมคู่แข่งที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสได้เจอในรอบนี้ประกอบไปด้วยยูเวนตุส แอตมาดริด กาลาตาสลาย หรือคลับบรูชนะครับจากโปรแกรมการแข่งขันดังกล่าวนะครับที่ลิเวอร์พูลต้องลงเล่นเกมเยือน 3 เกมในรอบ 9 วันนะครับช่วงเดือนมีนาคมนะครับทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศนะครับบางส่วนเริ่มเกิดความกังวลนะครับขึ้นมาว่าทีมลิเวอร์พูลจะกลับมาทำผลงานได้เลวร้ายอีกครั้งนะครับเหมือนช่วงต้นฤดูกาลนี้ตอนปลายเดือนกันยายนถึงตุลาคมที่ผ่านมาที่ลิเวอร์พูลต้องลงเล่นเกมเยือน 3 นัดติดต่อกันด้วยการเจอพาเลซ กาลาตาสลายและเชลซีซึ่งผลลัพธ์ในตอนนั้นคือหายนะนะครับเพราะทีมลิเวอร์พูลแพ้รวดทั้ง 3 เกมเยือนด้วยสกอร์ห่างเพียงลูกเดียวเท่านั้นนะครับและที่ย่ำแย่ไปกว่านั้นในตอนนั้นนะครับก็คือการแพ้ 3 เกมเยือนในช่วงต้นฤดูกาลยังส่งผลกระทบต่อเนื่องทำให้ช่วงนั้นลิเวอร์พูลแพ้ถึง 9 นัดจาก 12 เกมในทุกรายการในเวลาต่อมานะครับจน จนทำให้ทีมลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปอย่างน่าเสียดายนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทาง The East Anfield นะครับก็มองโลกในแง่ดีว่าชล็อตน่าจะได้รับบทเรียนและได้เรียนรู้จากการลงเล่นเกมเยือน 3 เกมติดต่อกันช่วงต้นฤดูกาลมาแล้วนะครับและสถานการณ์ปัจจุบันของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับหลัง 19 นัดหลังสุดลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้มากถึง 11 นัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทีมลิเวอร์พูลก็น่าจะรับมือเกมเยือน 3 เกมติดต่อกันได้ดีขึ้นในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับถ้าเล่นบอลกันด้วยความไม่ประมาทนะครับก็มาติดตามและเอาใจช่วยทีมลิเวอร์พูลในช่วงนั้นไปด้วยกันอีกครั้งนะครับแม้ฤดูกาลนี้นะครับจะเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับและน่าหงุดหงิดใจหลายเรื่องเลยนะครับแต่อย่างน้อยนะครับตอนนี้นะครับณตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลก็ยังมีลุ้นแชมป์อีก2รายการให้ได้ลุ้นกันนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ไปต่อกันที่ข่าวต่อมานะครับ ล่าสุดนะครับมาติอัส เอสเตอร์ฮาซีเอเย่นของโซบอสไลน์นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทาง NB1 สื่อของฮังการีนะครับเกี่ยวกับข่าวลือของโซบอสไลน์กับทีมเรอัลมาดริดในช่วงนี้ว่าข่าวลือเรื่องโซบอสไลน์ที่มีออกมาช่วงนี้ถือเป็นเรื่องที่ปกติมากเพราะโซบอสไลน์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงเวลานี้จึงไม่น่าแปลกใจที่ผู้คนจะพากันสงสัยว่าอนาคตของโซบอสไลน์จะก้าวต่อไป ในทิศทางไหนในอาชีพฟุตบอลต่อจากนี้แต่สำหรับเขาและตัวโซโบแล้วนะครับข่าวลือที่เกิดขึ้นไม่ใช่ประเด็นที่พวกเขาทำให้ความสนใจในเวลานี้แต่อย่างใดนะครับเพราะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงกลางฤดูกาลนะครับจึงยังมีงานที่ต้องทำรออยู่ข้างหน้าอีกมากมายทั้งในพรีเมียร์ลีก FA คัพและแชมเปี้ยนลีกซึ่งตัวโซบอสไลน์เองนะครับก็เคยพูดไว้หลายครั้งแล้วว่ารายการแข่งขันเหล่านี้นะครับนั้นมีความสำคัญกับเขามากเพียงใดในตอนนี้นะครับดังนั้นนะครับการจะมาพูดคุยกันถึงข่าวลือหรือข่าวการย้ายทีมที่จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ณเวลานี้จึงเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับอีกอย่างก็คือสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกฟุตบอลและโซบอสไลน์เองนะครับก็อยู่ในจุดที่ยังมีสิ่งดีๆและศักยภาพที่ดีที่สามารถปล่อยออกมาช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลได้อีกเยอะนะครับดังนั้นนะครับเขาและโซบอสไลน์จึงไม่ได้สนใจเรื่องข่าวลือหรือมองหาทางเลือกในการย้ายทีมในตอนนี้แต่อย่างใดนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเอเย่นของโซบอสไลน์ที่ยืนยันว่าเขาและโซโบไม่ได้สนใจข่าวลือกับมาดริดในตอนนี้แต่อย่างใดนะครับก็มารอดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาโซโบสำเร็จหรือไม่นะครับโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า บทสรุปของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับจะเป็นตัวชี้วัดหรือปัจจัยสำคัญมากๆนะครับในการพิจารณาเรื่องการต่อสัญญาของโซบอสไลนะครับผม โอเคครับไปกันต่อที่ข่าวต่อมานะครับ ล่าสุดนะครับเอสปอร์นะครับสื่อตุรกีชื่อดังนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองโลเล่าซันไลนะครับแบ็คขวาชาวฮังการีวัย 28 ปีของทีมกาลาตาสลายอยู่และลิเวอร์พูลนะครับเคยสนใจคว้าตัวซันไลมาร่วมทีมแล้วตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากสื่อตุรกีนะครับก็ฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าติดตามข่าวลิเวอร์พูลเป็นประจำนะครับทุกท่านก็จะพบว่าช่วงนี้นะครับลิเวอร์พูลมีข่าวกับแบ็คขวาหลายคนเลยนะครับมากมายหลายคนจริงๆนะครับเรียกได้ว่าเกือบทั่วยุโรปเลยนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะครับผมทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากๆนะครับที่ยังเข้ามาดูกันในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงเวลาประมาณ 8 โมงนะครับก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมาเข้าสู่ช่วงท้ายนะครับมาอ่านคอมเมนต์กันสักหน่อยนะครับ สวัสดีครับคุณสาลันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่อยากรบกวนเวลานะครับส่วนตัวของเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม